เอาแล้วโมอามินายันชัดเผยมีหลักฐานพลิกคดีแต่งโมนิดาวันที่29มิถุนายนมีรายงานว่าโมอามินาเผยความรู้สึกในรายการไทยรัฐทอลก แล้วความคืบหน้าล่าสุดในคดีเตงโมโดยตอนนี้เราให้อายก,การมีคำสั่งฟ้องและที่ผ่านมาได้หาข้อมูลและรวบรวมหลักฐานทำกันอย่างมีข้อเท็จจริงและปรึกษาผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ทางคดีมาตลอดหลายเดือนพวกหนูทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องทั้งหมดทำอยู่แบบเงียบๆทำตั้งแต่วันแรกที่เตงโมหายเลยซึ่งทางผู้ใหญ่ที่หนูคุยก็เป็นผู้ใหญ่ทางกระทรวงยุติธรรมเราไม่ได้ทำอะไรผิด ก่อนเราทำเราปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนทุกครั้งว่าควรหรือไม่ควรเราไม่เคยทำอะไรกันเองโดยไม่ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน ทุกคนไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าพวกหนูทำอะไรกันบ้างไม่ต้องมาให้ค่าให้แสงอะไรพวกโมก,ก็ได้แต่แค่อยากบอกให้รู้ว่าทำอยู่ตลอดและที่ไม่ออกมาพูดบ้างเพียงเพราะเราพูดทั้งหมดไม่ได้เราปล่อยให้อีกฟังทำการบ้านมาล่วงหน้าไม่ได้ขอโทษจริงๆพวกหนูถึงยอมโดนด่าโดนว่าถึงทุกวันนี้ไม่เป็นไรให้สังคมว่าไปเลยดีกว่าบางคนที่ออกมาพูดแต่ไม่มีหลักฐานอะไรในมือเลยอันนั้นหนักกว่าพวกหนูอีกนะ บอกว่ามีแต่ไม่มีตอนนี้ในมุมของพวกหนูตอนนี้พอจะมีหลักฐานที่สามารถพลิกคดีได้หลักฐานมันมาจากทุกท้างแต่พวกคลิปพวกหนูไม่ได้ใส่ใจเราไปทดลองด้วยตัวเองมาแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ